ปีใหม่ปีนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละ ได้ซื้อแล้วบ่มีเงินซื้อ แต่ว่าบ่ได้เอิ้นผู้ใดน่ะ
เฮ็ดเสฉวนให้กินแน่
ไส
นี่
ฉลองปีใหม่จ้า เอาแบบนี้ไปได้แล้วพี่น้องเด้อ มีของฝากของต้อนแบบนี้ก็ยังไค เอามาโฮมกันแล้วก็มากินซุมแซว บ่แม่นสิยากนำแต่โตเด้อ
เอ้า มื้อนี้กะฉลองเด้อ จัดให้ จัดเลย
เอาเลย
จากนั้นแล้วน้องอ้องก็เฮ็ดเด้จ้า ซักซ้าเสียเวลาเนาะ นี่สิต้มตีนไก่เด้อทุกคน เอาหัวสิข่าลงไป หัวสิไคเนาะ แล้วก็ตีนไก่เทลงไป โอ้โห เต็มหม้อเลยจ้าเนาะ หลังจากนั้นก็คนเละคนเละหน่อยนึงเนาะ โอ้ ตัดภาพมาสุกแล้วพี่น้อง น้องก็จะเทาออกไปเนาะ เพื่อจะเฮ็ดเสฉวนต่อพี่น้องเนาะ ต้มไก่ให้มันแบบเปื่อยๆเนาะ มันจะกินแซ่บหั้นนะ นี่หลังจากนั้นแล้วน้องก็เอาน้ำมันลง โอ้ กระตุกจนไหนเด้ หัวกระเทียมลงไปพี่น้อง นี่เห็นบ่ โอ้ หอมหุยๆ เป็นตาแซ่บเนาะ หลังจากนั้นก็เอาเสฉวนลงไปเนาะ เอาเครื่องปรุงหั้นแหละ เอาตีนไก่ลงไปอีก คนบัดนี้นะ เอาน้ำลงไป คั่วให้มันหอมๆ แล้วก็เอาน้ำลงไปเนาะพี่น้อง เอาคนอร์ลงไปอีก โอ้ย บอกเลยว่าแซ่บแน่นอนมื้อนี้นะ หม้อฟดอัวๆแล้ว โอ้ เอาผักลงไปเนาะ ผักก็มีครบชุด ผักบุ้ง ผักกาดขาว เห็ดเข็มลงไปพี่น้อง ร่อนลงไป ฮอนล็อกลงไปเนาะ มีแต่แนวแซ่บๆ มื้อนี้นะ ของมักเด้อ ผู้ใดฮับชมอยู่แขวงใดบ้านใด เม้นมาบอกน้องอ้องแหน่เด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง
โอ้ แล้วมา โอ้ กว่าสิแล้วเนาะ บ่แม่นง่าย
มา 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 อย่าโจมมา ถ้วยอันสิตักให้กินนี่
มา มา มา
ปีนี้บ่ได้เข้าดาวอยู่ไสเด้อพี่น้อง เข้าอยู่นี่ล่ะ
เข้าเฮือนก็พอแล้ว เข้าหยังดาวนะ คนบ่มีคู่นั่น
ไวๆ ไวๆ เอาตีนบ่
กินตีนน่ะ
โอ้ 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 ตีนก็เยอะแท้วะ
มักตีนอยู่แล้วเนาะ
แม่นวะ กินตีนไปว่าซั่น
คันเคยกินตีนเจ้า เจ้าย่างบ่ได้ดอก
เอาซื่อๆ บ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะพี่น้องเนาะ บ่เอาผัวก็บ่ได้เซิง อุ้ย
ยับเข้ามาใกล้ๆ อ้องกินก่อน เป็นจั่งใดอ้อง
คำนี้เพื่อคนทางบ้านเด้อ สิกินเพื่อดอก ผู้ใดบ่ได้ แซ่บ ยังมีอยู่บ่พี่น้องที่บ่ได้จัดปีปงปีใหม่หั้นเนาะ มีอยู่บ่ เม้นมาบอก
ให้แน่ ได้ของขวัญปีใหม่ปีนี้นะ ฮ้อนใช่ปะ คำใหญ่โลดเนาะ คำสุดท้าย โอ้ นี่ๆๆ พี่น้อง